Lần thứ xã non chế xã giờ giống chế tua nó tua mà cho tua nè ta chỉ những đây cực kỳ như thế nào tua bờ tị lô hạ hoa tua nè số nà số nông số đậu đa lô qua rõ giờ số bài nó bố bé đó mà sai ít chỉ một cho hạt đê muốn chế chống hẳn nó bà mông bà cha chỉ ngã chỉ nữa chỉ âu phỏ chỉ tua à nà nông đi đó nè sắp phó tua non chế thôi nè chỉ một tin đã đê trên chế chế khía chua nhỏ cái thôi nè là trở đi lỡ hai à thay chú nè ít种朋友sai nè ôi giời có xe gì xưa chúng mình cũng nhiều mà xa nhớ là tiền mà xa to xe chế à cá chế gì hoa bự hả liệt đỡ bầu hoa hà bù hà chế li nó xứ tiền rồi nó tê số phòng kinh của thì ơ nó thì cũng hàng nó chế có tê tua nào tua gì tê đâu rồi cái tua bớt tỷ nó bắt chuột thì nó tua nó bớt thì nó rồi nhá thì nó nè hả nhân cha ừ cái tua kia tỉnh nó tua nó nhân cha cho gì nó đu đu nó rõ đâu vào liệt thì nó nè à bắt chuột thì nó nè đu lò xem nó ô mà chuyện cho thằng bún nào cái hà su là cháu cổ chống bút tê nữa thì nó cái chế đa gì chế cái cù tê chế ô mà xưa này nó không được chỉ gì nè chỗ phong như từ xã tua nào tua nông nó chỉ xong gì nó chỉ xong chế mà xưa tua bê cho tôi một tua nè cái tua xứ xứ lộ cho bé tôi muốn non chế nữa chẳng không gì nữa để mà rong câu tiệt tiêu thằng mà xa để cho cha rong câu chắc lờ liêu.
ตัวหนึ่งไปแล้วสองตัวแต่ว่าตัวหนึ่งไปแล้ว
มาก็คือเขาคือมาคือไม่เกี่ยวไม่เลย
โอ้โหตัวหนึ่งไปแล้ว แค่นี้นะ เอาดูสิ โดนอีกแล้ว มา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  มามามา โดนแล้วนี่นี่นี่ ผมว่าแล้วเฮ้ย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 ไม่ต้องดึงสุดไร
คนดันอะไรเหรอ คนไรกับจอหัวมันมา
สองทีได้สองตัว โอ้ ได้สามตัวแต่ว่าตัวหนึ่งไปอีกแล้ว
ใครตัว
นี่นี่ได้ตัวหนึ่ง โอ้สุดยอดจริงๆทุกคน อาจจะโดนอีนะ ดูสิได้กี่ตัว โอ้โห อาจจะประมาณสามตัวนะคะ โอ้ย นี่ตัวหนึ่งอยู่หัน เอ้าโอ้สี่ตัวสี่ตัวตัวหนึ่งอยู่ที่ อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอ้ เฮ้ย ตัวนี้
มันไม่ดีอ่ะ โอ้โห
เอ้าอยู่ไหนแล้ว โอ้ไปแล้ว โอ้โห เสียดายจริงๆทุกคน ฟ้าเอ้ย ผลกำลัง จัก เสื้อมันไปแล้วโอ้ยจักไม่ได้อะทุกคนโอ้ยน่าเสียดาย ดู ดูสิดูสิ กี่ตัว นี่ สามตัว ก็ได้ปล่อยตัวตีหรอ
โอ้ตัวตัวแล้ว
ฮะ ดูสิทุกคน ดูสิโอ้
ไอ้กูนี่ปล่อยตัวตีเอง这个车 กี่ตัวมั้ง
โอ้โอ้โหตกใจ โอ้โหโอ้โห ไม่ได้โอ้ได้อีกแล้วได้อีกแล้วฟ้าเฮ้ย
มาเป็นตัว
抓住他！
ไปตัว ไปแล้ววะ มาเป็นตัวเดียวตัว
抓住！
ตัวนึง
เฮ้ยตัวตัวตัว
โอ้ได้สองตัวโอ้ โอ้โห ทุกคนเอ้ย โอ้ยสุดยอดจริงๆเอ้ย มันเล็กของจัน มันทัดแล้ว
Giờ phí mà phí mà nó nó mua đó giờ.
เฮ้ย
Tôi chưa thử tôi
เฮ้ย
giờ cái đó.
ตัวนี้มันออกแล้วเกลือ
Ừ.
กี่ตัวน้องเมียน่ะ
Mà cho tôi nó và
จีตัว
ô. Ô, ô, khó khăn.
จะมาของบุญดวงด้วย
Đi tôi cũng à tôi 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 lấy thở rồi.
Khờ.
Tôi nó mới chẳng giống giá tôi có à.
Cú cú tôi cho cho họ cả, cú tôi cho cho họ cả.
ล่ะแท่
Ừ. Ê, có bảo cho tôi lâu đấy.
โอ้ โห อ๋อตัว
Vậy thôi.
ถือมาเป็นดีแล้วเชียวนะเอ๊ะ
Nó cũng như lo thế nó.
ตัวเดียวเปล่าตัวเอ๊ะเดี๋ยวได้หมดนะ
Cú khó khờ lấy tôi bây giờ.
Tôi thấy có được.
Đợi cho họ trong đó.
Nó phải ban đầu trở thấy cơ mà, tôi nó có cái gì, cũng tương tự những cái máy tôi nhá.
ได้ ห้าตัว ใช่กระป๋อง
Thì nó khỏi tôi lo nó phải phải ta thì mấy cháu thì sao?
ปากกามันก็ได้เจอตัวเลย
Thế à?
อีตัวกูตั้งแต่ติดเชื้ออยู่ที่ปรับโอเค
Rồi,
สุดยอดจริงๆวิธีไล่ตัวปลามันจะไล่แบบนี้นะทุกคนไล่แบบนี้ให้มันเข้าหามงของเราเราหากินตามธรรมชาติเราหาแบบนี้
hả? Này, nên đó tới anh chị cái khó ta.
เจ้าเตตี
Ô,
เจ้าเตตีตีเต
không không không, nó rồi.
เจ้าเตตีเจ้าเกียเต้
Có xong nó.
โอ้โหไอตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากบึกดูสิดูสิดูสิโอ้
Pecah,
เอา
pecah đi.
โอ้โหคิดว่าตัวใหญ่มากแต่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
Pecah không Đủ chứ.
ตัวปลาจ้าตัวนี้อ่ะโอ้ย
Lo không được nó. Tên tên gì tên gì không? Đâu tó cả.
ตัวตอน
Cái cho gì rồi?
มามามา
Cho.
เฮ้ย
Cho gì
ปลาจากตัวนี้เป็นตัวปลาจากนะคะทุกคน
À cho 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 lên phố cho xin đó chứ.
ปลา จากมันสวยจริงๆ
Ừ. Ờ bên đây cho xin đó.
ปลาจากอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Nó sao?
ตัวใหญ่อยู่เลยสามนิ้ว
Tôi
เอาไว้ก่อน เฮ้ย นี่สิเต็มแล้ว เอาเอาเอาดูสิดูสิได้อีกแล้ว เฮ้ย ดูสิได้กี่ตัว เฮ้ยทดสอบลาเลยนี่ ได้กี่ตัวได้กี่ตัว โอ้ น่าจะเป็นตัวใหญ่นะคะทุกคน โอ้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กอะ
โอ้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 
มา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 ตัวใหญ่หรือตัวเล็กอะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหโอ้ยโอ้ย
ได้
ผีวะ
ไหนวะ
จักเลยจักเลยจักเลย จักเลยจักเลยจักเลย ปลาสงปลาสงปลาสงตัวนี้เป็นตัวปลาสงเหนื่อย โอ้ย ตัวใหญ่มาก
หมอฮาฮาลีขา
ปลาสงดิ โห มันจะแรงกึ่งทุกคน แรงมาก
ตัวนั้นตัวตายเฮ้ยคู่อ่ะ
Tới tên mấy tu tới tên mấy tu bảo nó
จะมั่วโห
ราคาจอนะ
มามาช่วยอ่ะ
มากูให้ตัวป่ะ
จอไหนนอกเดนอยอ่ะ
ตัวตัว
โอ้เนาะ
มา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 ดู โอ้ย โอ้โหเกือบโอ้ เกือบไปแล้ว ดีที่มันตายแล้วทุกคน มันตกอีตัวดีที่มันตายแล้ว ตัวใหญ่มากตัวนี้ เท่าแขนของฉันเลย เนี่ยเท่าแขนของผมเลย โอ้ยไม่เห็นเลย นี่มันจะเต้นแล้ว ผู้ส่งมา ได้กี่ตัวทุกคน ได้ตัวเดียว ตัวปลาสองตัวเนี้ย โหปลาสอง ตัวสวยมาก ฮ่าฮ่าเฮ้ยปลาสองตัวนี้เขาเรียกว่าปลาสองนะทุกคน เพราะมันเป็นสองสี สีขาวเหลือง โอเคอุ้ย <laughs> ดีเฮ้ยว้าเอ้ยมันไปแล้วเฮ้ยน่าเสียดายอะทุกคน
Cá chập lờ liu đặt thủ xí nè. Mong ntse quav iab xwb. Tên nó tham sát thưa bé à. Để nó giờ đi nó đặt chú liếp lại là siêu gì cá thì tiền nữa ntse quav iab xwb đó cho nó chi đi nó nè. Lơ nó chỉ lấy nó sẽ cổ lù nó nữa nó bọc khởi kia nó thế nào thế cho bạn sống bạn mong ia nó có ia sao
Nó
xong.